คุนขแมร์หลับอีกแล้วหลับอีกแล้วมั่นใจว่าตัวเองคือต้นตำรับจุดกำเนิดของศิลปะการต่อสู้ท้าวัด เอ็ม เอ็ม เอ จีนสุดท้ายหลับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดมีมวยมาให้ดูนะฮะแต่ว่าไม่ใช่คุนขแมร์นะครับคุณผู้ชมครับเป็นการชก เอ็ม เอ็ม เอ ในการถ่ายทอดสดของแกรนสเบิร์กคุนขแมร์ทางช่องทาวทีวี Full เอช ดี ของกัมพูชาที่มีนายทอมมี่คิมเป็นโปรโมเตอร์นะครับที่แอดนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับก็เพราะว่าก่อนการแข่งขันนี่แม่คอมเมนต์กันหนักจริงๆนะฮะประมาณว่าแล้วจะได้รู้ว่าใครคือต้นตำรับตัวจริงนะสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันในไฟต์การแข่งขันก็แล้วกันนะฮะอย่างที่เราทราบกันที่แอดเคยนำเสนอไปครับคุณผู้ชมครับว่าคุนขแมร์นั้นเขาไม่ได้แค่บอกว่าเขาเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยเท่านั้นนะครับเขายังอ้างว่าโบกาตอโบราณของเขาหรือคุนขแมร์ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นต้นกำเนิดของ เอ็ม เอ็ม เอ เช่นกันโดยในช่วงที่ผ่านมานะครับกัมพูชานั้นเพิ่งจัดรายการ เอ็ม เอ็ม เอ สมัครเล่นชิงแชมป์เอเชียผ่านไปซึ่งก็มีนักมวยคุนขแมร์ของเขาได้เหรียญทองไปเหมือนกันนะฮะแล้วก็มั่นใจเหลือเกินว่านั่นแหละคือสิ่งที่เขาได้ร่ำเรียนมาจากโบกตอโบราณที่พัฒนามาเป็นคุนขแมร์ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จนะฮะโดยไม่ได้คิดเลยว่าไอ้ที่เขาต่อสู้น่ะประเทศอื่นเขาส่งนักกีฬาสมัครเล่นมาแข่งครับแต่ตัวเองนะเอานักกีฬามวยอาชีพไปแข่งมันต่างกันตรงนี้ละฮะคุณผู้ชมทำให้ได้ความมั่นใจแบบผิดๆมาวันนี้ก็เลยมาท้ากับ เอ็ม เอ็ม เอ อาชีพของจีนครับด้วยความมั่นใจว่าตัวเองนั้นจะสามารถเอาชนะนักมวยจีนได้ครับเป็นการพบกันที่เรียกว่าคุนขแมร์ เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม เอ นั่นเองซึ่งเหยียนซิงเห่าเนี่ยนะครับเพิ่งเอาชนะนักมวยคุนขแมร์มาได้ก่อนหน้านี้ในช่วงวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมามันเลยเกิดกระแสเรียกร้องนะครับให้นักมวยคุนขแมร์อีกคนหนึ่งอย่างคุณโบราเนี่ยนะฮะมาแก้แค้นให้กับเพื่อนร่วมชาตินั่นเองแฟนๆคุนขแมร์ก็ตั้งตารอดูแล้วครับว่าไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่าความสำเร็จในการแข่งขัน เอ็ม เอ็ม เอ สมัครเล่นชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาที่ประเทศตัวเองเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันจะส่งผลทำให้คุนขแมร์นั้นเติบโตได้ขนาดไหนกันเชียวโดยเริ่มต้นมาก็มีการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการตระการตานะครับโดยในกัมพูชาเนี่ยเขาจะแบ่งแยกชุดการแต่งกายของผู้ตัดสินออกเป็นสองสีนะฮะถ้าสีขาวตัดสินคุนขแมร์ครับแต่ถ้าเป็นสีดำจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะถ้าบกตนี่ก็จะมีคล้ายๆเป็นผ้าเตี่ยวหรือจูงกระเบนเล็กๆสั้นๆแบบที่ชาวกัมพูชาเขาชอบใส่มาพันเอาไว้ด้วยนะฮะแต่ก็เป็นชุดสีดำเหมือนกันนะครับโดยเริ่มด้วยการเปิดตัวนักมวยของกัมพูชาออกมาก่อนฮะคุณโบราออกมาในแหมเรียกเสียงปรบมือเกรียวกราวจากแฟนๆคุนขแมร์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับตามมาด้วยนักมวยชาวจีนครับออกมาก็ทำท่าคารวะแบบชาวจีนนะครับโดยในประเทศจีนนั้นเขาก็มีการจัดการแข่งขันคล้ายๆกับ เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะซึ่งชาวจีนเรียกว่าสารต้ากังฟูนะครับโดยจุดเด่นของนักมวยที่แข่งขันในสารต้ากังฟูของจีนเนี่ยก็คือจะมีการจับทุ่ม ที่ทรงพลัง หลังจากเปิดตัวกันเสร็จสรรพครับด้วยความเป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะครับจะไม่มีการไหว้ครูนะฮะกรรมการก็เรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายเข้ามาบอกกติกาครับว่าห้ามชกตรงไหนห้ามทำอย่างไรอย่างไรบ้างกติกาคืออะไร โดยสถิติของมวยคู่นี้คุณโบราณนั้นมีอายุ ยี่สิบหก ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนนะฮะต่อสู้มาแล้วเกือบร้อยไฟครับ เก้าสิบแปด ไฟแล้วนะฮะชนะ หกสิบสอง นะครับคือกัมพูชาเนี่ยสถิติไม่ว่าจะชก เอ็ม เอ็ม เอ ชกมวยไทย ชกกุนขแมร์สมัครเล่นจริงจังมืออาชีพสายอาชีพอย่างไรเขานับรวมหมดฮะส่วนนักมวยชาวจีนครับเหยียนซิงเหานั้นมีอายุ ยี่สิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครับเพิ่งต่อสู้มาแค่ สิบ ไฟเท่านั้นฮะชนะไป เจ็ด อันนี้ก็คือนับเฉพาะ เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะนักมวยเขาจะแบ่งสถิติกันชัดเจนแต่กุนขแมร์นี่นับเหมารวมนะฮะแล้วจากนั้นกรรมการก็สับมือให้เริ่มชกกันครับคุณผู้ชมครับแต่แอดจะขออนุญาตคุณผู้ชมที่จะไม่บรรยายแบบละเอียดยิบนะฮะเพราะว่าแอดไม่เข้าใจลึกซึ้งในศาสตร์ เอ็ม เอ็ม เอ เลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเท่าที่เห็นด้วยสายตาครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่สตาร์ทเริ่มเกมนั้นก็เป็นนักมวยจีนครับเหยียนซิงเหานั้นคุมเกมได้เกือบทั้งหมดเลยฮะด้วยสายตาของคนที่ดู เอ็ม เอ็ม เอ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนี่ยนะครับได้มาดูแบบจริงจังก็ดู ยู เอฟ ซี กับ วัน Championship นี่แหละฮะอ๋อแอดลืมบอกไปฮะคุณผู้ชมครับเป็นกติกาชกแบบยกละห้านาทีสามยกนะฮะซึ่งตลอดทั้งยกที่หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเหยียนซิงเหานั้นคุมเกมเกือบทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับอยู่ทางด้านบนส่วนคุณโบราณนั้นก็พยายามที่จะลัดนักมวยจีนเอาไว้นะครับเพื่อให้นักมวยจีนนั้นออกอาวุธได้ไม่ถนัดนะฮะเหยียนซิงเหาเองก็พยายามที่จะใช้ทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะคุมการโจมตีของนักมวยกุนขแมร์ไม่ให้ทำอะไรได้ฮะนักมวยกุนขแมร์เองก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับได้แต่นอนดิ้นไปดิ้นมาเกือบทั้งห้านาทีฮะโดยเหยียนซิงเหาจะอยู่ด้านบนเป็นส่วนใหญ่นะครับได้โอกาสขึ้นคอมด้วยฮะสับศอกลงไปใส่นักมวยกุนขแมร์นะครับแฟนกุนขแมร์ด้านข้างเวทีนี่ตกอกตกใจเป็นอย่างมากครับพี่เลี้ยงทางฝั่งนักมวยกุนขแมร์เองก็เช่นกันสุดท้ายคุณโบราณลุกขึ้นมายืนได้ไม่ถึงสามวินาทีครับโดนเหยียนซิงเหาจับทุ่มลงไปอีกฮะนักมวยจีนหรือว่าสารต้ากังฟูนี่เขาถนัดอยู่แล้วนะครับเวลานักมวยสารต้ากังฟูชกกับนักมวยไทยของเราในรายการต่างๆนี่เขาก็จะชอบขอกติกาเพิ่มให้จับทุ่มได้แบบนี้นะฮะหลังจากจับทุ่มลงไปนะครับคุณโบราก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมฮะโดนเหยียนซิงเหาคุมเกมได้เกือบทั้งหมดเหยียนซิงเหาเองก็รอจังหวะครับที่คุณโบราณนั้นจะพลาดยื่นมือออกมาฮะตอนนี้เหยียนซิงเหาเริ่มจัดแขนของนักมวยกุนขแมร์นะครับจะให้ยืดออกนะฮะจะทำ armbar นะครับแต่ก็ไม่ได้ครับสุดท้ายขึ้นไปนั่งคร่อมแล้วก็ชกอีกครั้งฮะนักมวยกุนขแมร์ก็พยายามปัดป้องหมัดครับแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ฮะได้แต่เด้งตัวอยู่อย่างนั้นแหละครับสุดท้ายนักมวยกุนขแมร์พลิกตัวครับพยายามจะดันตัวเองลุกขึ้นยืนแต่โดนเหยียนซิงเหานั้นกดลงไปอีกเหมือนเดิมครับถ้าคุมหลังได้นี่คือจบตอนนี้เริ่มทำ armbar แล้วฮะนักมวยกุนขแมร์นั้นดิ้นแล้วครับเกือบจะยอมแพ้ไปเมื่อสักครู่แต่ก็ยังกัดฟันอยู่ฮะนักมวยจีนก็ยังทำได้ไม่เต็มที่ครับนักมวยกุนขแมร์นั้นโดนหักแขนไปแล้วคุณผู้ชมครับแต่ก็พยายามดิ้นตัวเองจนพลิกตัวเองขึ้นมาอยู่ข้างบนจนได้นักมวยจีนก็ยังคงพยายามที่จะทำ armbar อยู่แต่ก็ไม่สำเร็จนะฮะตอนนี้นักมวยกุนขแมร์ดิ้นจนแขนหลุดออกมาแล้วช่วงท้ายเกมมีอยู่หนึ่งจังหวะครับนักมวยกุนขแมร์นั้นขึ้นไปอยู่ข้างบนได้บ้างฮะแล้วก็พยายามล็อกคอนักมวยจีนครับกรรมการก็รอสังเกตอาการนะฮะดูว่านักมวยจีนจะตบพื้นยอมแพ้หรือเปล่าจนสุดท้ายระฆังหมดยกไปฮะเล่นเอาแฟนๆกุนขแมร์นั้นตบเข่าฉาดเลยนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าถ้าเวลายังเหลืออีกนิดนึงนักมวยเขาต้องชนะแน่ๆหลังจากพักให้น้ำให้ท่ กันเสร็จสรรพครับคุณผู้ชมครับกลับมาเริ่มต้นยกที่สองฮะยกที่สองนี่ช่วงต้นๆยกนะครับก็เริ่มสู้กันด้วยท่ายืนมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้นานสักเท่าไหร่ครับสุดท้ายเหยียนซิงเห่าก็เข้าไปรวบจนนักมวยกุนขแมร์นั้นลงไปอยู่ในท่านอนอีกครั้งฮะคราวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับเหยียนซิงเห่าคุมไว้ได้ทั้งหมดครับโดยกดนักมวยกุนขแมร์กองไปอยู่ที่พื้นดูเหมือนว่าศาสตร์โบกตอโบราณจะช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยนะฮะเหยียนซิงเห่าก็พยายามจัดระเบียบร่างกายแล้วครับเพื่อที่จะขึ้นคอมนะฮะแล้วจะได้ออกอาวุธใส่นักมวยกุนขแมร์นะครับนักมวยกุนขแมร์ก็ได้แต่นอนแล้วครับพลิกตัวพยายามดิ้นซ้ายดิ้นขวาพอเหยียนซิงเห่าขึ้นคอมได้ก็กอดไว้ครับแม่เหยียนซิงเห่าตั้งตัวเพื่อที่จะออกหมัดให้มีน้ำหนักนะฮะแต่สุดท้ายเหยียนซิงเห่าก็ขึ้นไปนั่งคล่อมแล้วก็รัวหมัดได้เหมือนเดิมครับแต่ว่าดูเหมือนว่าหมัดจะไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่นะฮะชก เอ็ม เอ็ม เอ นี่มันเหนื่อยเอาการนะครับคุณผู้ชมครับยิ่งต้องปั้มกันเนี่ยนะฮะเหยียนซิงเห่าอาจจะเก่งท่าปั้มนะครับแต่ดูหมัดเขาไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่ครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาชอบอยู่ท่านอนมากกว่าท่ายืนนะฮะผู้บรรยายโปรโมเตอร์ทางฝั่ง Cambodia นี่น่าเสียแล้วครับเพราะนักมวยของตัวเองนั้นแทบจะไม่ได้ออกอาวุธอะไรใส่นักมวยจีนเลยได้แต่กอดเอาไว้นะครับไม่ให้นักมวยจีนออกอาวุธได้ถนัดแต่ก็ยังโดนเคาะอยู่เรื่อยๆครับเรียกได้ว่าบอบช้ำพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคุณโบลาเหยียนซิงเห่าก็ถนอมกำลังแล้วครับตอนนี้นะฮะรอดูจังหวะนะครับกดไว้ได้อย่างนี้ก็เหมือนคุมเกมได้เป็นส่วนใหญ่แล้วครับคะแนนก็จะไหลไปอยู่ทางฝั่งของเหยียนซิงเห่านะฮะแต่นักมวยกุนขแมร์ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้เหยียนซิงเห่าใช้วิธีขยับตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับพอมือของนักมวยกุนขแมร์หลุดเจ้าตัวก็จะหันครับสุดท้ายคุณโบราพยายามจะพลิกตัวครับเลยโดนเหยียนซิงเห่าใช้ขาล็อกเอาไว้ครับคุณโบราก็พลิกตัวขึ้นมาอยู่ด้านบนตอนนี้แฟนกุนขแมร์นั้นตบมือเย้ยวๆเหมือนไม่รู้ตัวว่าชะตากรรมของนักมวยตัวเองกำลังโดนอะไรอยู่นะฮะโดนใช้ขาล็อกเข้าไปที่คอคุณผู้ชมครับตอนนี้เหมือนทางคุณโบราณนั้นกำลังขาดอากาศครับหลับไปแล้วคุณผู้ชมกรรมการเปิดดูพอเห็นอย่างนี้ก็ยุติการชกไปในทันทีหน้าเขียวไปหมดแล้วคุณผู้ชมครับสมองขาดออกซิเจนฮะเจ้าตัวรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ไม่ยอมแพ้สุดท้ายต้องหลับลงไปแพทย์สนามพี่เลี้ยงกรรมการต้องช่วยกันปฐมพยาบาลอย่างรวดเร็วครับดึงเอาฟันยางออกมานะฮะแล้วก็ยกขาให้สูงเอาไว้ครับเพื่อให้ออกซิเจนนั้นไหลกลับไปเลี้ยงสมองของนักมวยกุนขแมร์นะฮะตอนนี้แม้จะได้สติคืนมาแล้วแต่ยังตาลอยอยู่ครับคุณผู้ชมครับก็คือแม้จะฟื้นขึ้นมาแต่ก็ยังสัมผัสถึงเหตุการณ์อะไรไม่ได้ก็ยังไม่ได้สติเต็มร้อยนั่นเองแฟนกุนขแมร์ด้านข้างเวทีนั้นถึงกับเหวอไปเลยนะฮะส่วนคุณโบราพอฟื้นขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองครับทำหน้าเหวอเหวอเหมือนคนป่วยเพิ่งฟื้นนะฮะสุดท้ายความภาคภูมิใจแบบ original ก็สูญเสียไปครับแฟนๆกุนขแมร์นั้นออกมาบ่นอุบกันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยไปถึงสิ่งที่คุณโบราจะได้รับครับเพราะว่าไม่ได้ออกอาวุธอะไรเลยมีแต่โดนนักมวยจีนควบคุมเกมได้ทั้งหมดโดนอาวุธจนปากแตกเลยทีเดียวแถมยังมาหลับแบบสลบหมดสติไปขนาดนี้หลายๆคนก็ห่วงว่ามันจะกระทบกระเทือนถึงสมองของคุณโบลาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะฮะหลังจากนักมวยของพวกเขาหลับบนเวที โชว์ความเป็นต้นตำรับแบบหลับจริงจังไม่ปลุกก็ไม่ตื่น โชคดีที่ไม่ต้องไปฟื้นที่โรงพยาบาลนะฮะ โดยคอมเมนต์ที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เป็นคอมเมนต์ที่มาจากเพจมาริสุนกุนขแมนะครับ โดยคอมเมนต์แรกนะเขาบอกว่า คู่นี้เนี่ยทีแรกนะฉันว่าน่าดูมากเลย แต่ฉันยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อย คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าคุณนั้นแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยฉันเห็นแล้วเหนื่อยแทนเขาจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่ากีฬาประเภทนี้เนี่ยมันต้องใช้ความแข็งแกร่งอย่างมากเลยละต้องฝึกดึงเชือกทั้งแขนและขาจะต้องแข็งแรงมากๆต่อสู้ยาวต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะร่างกายก็ต้องแข็งแรงสุดๆไปเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าทำไมถึงชอบคิดว่าแต่พวกเราเป็นคนดีแล้วก็แข็งแกร่งโดยที่ไม่มองคนอื่นเลยแล้วก็พากันขี้เกียจซ้อมพอเป็นแบบนี้แล้วฉันอยากรู้จริงๆว่ายังมองว่าพวกเราเป็นนักกีฬาที่ดีอยู่หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าทำไมมวยในประเทศของเราไม่ทำกรงไว้รอบๆมันดีนะที่ได้เห็นรายการแบบนี้ในเขมรแต่ควรจะทำให้เป็นมาตรฐานกว่านี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่านักมวยของพวกเราด้านล่างของพวกเขาแทบจะตลอดเวลาซึ่งมันทำให้ภาพพจน์ของกุนขแมร์ของเรานั้นมันดูแย่แอดมินทำไมถึงเอาคลิปที่นักมวยของพวกเราแพ้มาลงแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่านานๆจะมีให้ดูทีฉันอยากจะบ้าตายไม่มีนักมวยเขมรของเราที่แข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยเราทำอะไรไม่ได้เลยนักมวยจีนแทบจะอึบนหน้าเขาอยู่แล้วความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าที่นักมวยเขมรของเราแพ้น่ะเหรอมันเป็นเพราะพวกเราน่ะดื่มมากเกินไป <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าโอ้ขอเกือบหักเลยความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าสลบแบบไม่รู้ตัวเลยฉันภาวนานะขอให้เขานั้นปลอดภัยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าได้โปรดเถอะช่วยหานักมวยที่ชกง่ายๆกว่านี้มาให้นักมวยของเราต่อสู้หน่อยได้ไหม ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์ที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับเรื่องราวของรายการกุนขแมร์ เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะแม่ประเทศต้นตำรับนะฮะสุดท้ายต้นตำรับของจริงหลับแบบเกือบได้ไปฟื้นโรงพยาบาลเลยนะฮะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะถ้าแอดบรรยาย เอ็ม เอ็ม เอ แล้วไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรือใครที่มีความรู้เรื่องของ เอ็ม เอ็ม เอ มากๆนะฮะก็ช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมท่านอื่นรู้ไว้ด้วยก็จะเป็นวิทยาทานด้วยนะครับว่าท่าแต่ละท่าเนี่ยมันออกชื่อว่ายังไงนะฮะแอดพูดไปนี่ก็ไม่มั่นใจว่าถูกหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ